กรอบมาก กรอบนอกนุ่มนอก อืม อร่อยจังเลย อืม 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 ไม่ให้เห็นหรอก เรากินคนอย่างเดียวไม่ได้กินอะไร <laughs> อืม งานตอนกลางวันไม่มี มีแค่นอนตอนเช้า สามชั่วโมงแล้วก็ พักผ่อนแล้วก็ดูหนัง ภาพแบบ ชัดเวอร์ ดูก่อนลูกน้ำเต็มเลย <coughs> วันนี้เปลี่ยนห้องมาเปลี่ยนห้องใหม่เพราะว่าห้องเก่าคือชักโครกกดไม่ลง <laughs> น้ำไหลพา เนาะ มากินน้ำ โอ้ ห้าทีปิดครับผม สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย อร่อย ไม่ กินอะไรด้วย บี บี คิว วอด เป็นคอนเทนต์นะ คอนเทนต์แบบเลอะเทอะมาก เนี่ยแล้วก็เทจากที่มันเลอะเนี่ยก็ใส่ในถุงใหญ่เลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตื่นเช้ามาทำงานทำงานเสร็จกลับมาพักผ่อนครับพรุ่งนี้ลุยต่ออีกสองวันครับเสร็จงานก็ไปเที่ยวบ้านหน่อยหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็คือจังหวัดบางเกิดวันจันทร์ถึงกลับไปทำงานที่พนมเปญเข้ามาแล้วไม่คุยกันเลย You come and you you come and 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 you gone. Hello hello. หวานนะ
พ่อจะขายโคคาโคล่าไหมตู้เย็น
ทำให้มือถืออืมเดี๋ยวเอามือถือมา